สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมา pick a card Minimal ในหัวข้อมูเตลูอย่างไรให้ได้ผล ต้องบอกทุกคนก่อนว่าคลิปนี้นะคะ อย่าไปอิงอะไรมากนะคะทำเพื่อความสนุกรับพลังงานนี้ไปด้วยความสนุก เพราะว่าจริงๆแล้วคลิปนี้เราอยากทดลองทำมาว่า ถ้าทำแบบนี้แล้วเพื่อนๆทุกคนลองไปทำดู มันเป็นอย่างไรผลมันเป็นอย่างไรลองมาแชร์กันได้เหมือนเรากำลังทำวิจัยเรื่องเรื่องนึงอยู่นะโอเคมูเตลูอย่างไรให้ได้ผลนะคะ เราจะมูเตลูด้วยวิทยาศาสตร์ด้วยโอเคไหมเดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กันเลยนะคะ มีเลือกทั้งหมดสามใบนะ หนึ่ง สอง สาม เลือกได้แล้วไปดูคำทำนายจ้าพฤษภกันมังกรที่เข้ามาดูวันนี้นะคะ การมูเตลูหรือการใช้กฎแรงดึงดูดหรือการทำอะไรเกี่ยวกับพลังงานลึกลึกลับที่จะได้ผล คุณแนะนำให้คุณทำช่วงเวลากลางคืน ช่วงเวลาที่คุณมีความสงบใจจะได้ผลมากนะคะ อาจจะเอาเหรียญหรือว่าเอาอะไรมาพกติดตัวไว้ก็ได้ หรือเป็นรูปนี้เลย เป็นรูปหงส์หรือว่าเป็นรูปห่านนะคะ แมวเรากำลังเล่นอยู่นะ หรือบางคนอาจจะเป็นรูปสิงโตก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่คุณชอบมาลองมาเป็น วอลเปเปอร์ นะคะ หรือภาพนี้สวยมากเลยนะ มูเตลูในการเห็นสัญลักษณ์บางสัญลักษณ์ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมาถูกทางนะคะ ยิ่งเป็นเหรียญยิ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินจะดีมากเลยนะคะ จะดึงดูดเงินมากเลยนะ อยากให้ลองไปทำดูนะ แล้วมาแชร์ให้ฟังบ้างนะคะกองนี้เมษสิงห์ธนูมีนกรกฎพิจิกได้หมดเลยนะคะ สดใสร่าเริงหลั่นล้าแบบนี้ มูตอนกลางวันจะดีหรือตอนเช้านะคะมีภาพทะเลนี่สัตว์นำโชคของคุณคือโลมานะคะ หรือน้องแมวหรือสายรุ้งนะคะ เป็นการเพิ่มพลังงานจักระด้วยนะคะ แล้วบอกเลยว่าคุณจะมูเตลูอะไรก็ได้ แต่อย่าไปนึกถึงอดีตตอนมูเตลูนะคะ ให้มองถึงอนาคตที่สดใสวาดภาพความฝันจินตนาการใส่พลังงานที่ดีให้เต็มที่ แล้วใส่ความสนุกลงไปนะคะ เป็นรูปปลาก็ได้เห็นไหมคะอ่าอยู่กับน้ำจะดีมากๆนะคะ การมูเตลูของคุณน่าจะมีน้ำหรือมีน้ำหอมมีอะไรที่ให้ความสนุกสดชื่นอะไรแบบนี้ใช้น้ำหอมกลิ่นสดชื่นอะไรแบบนี้จะดีมากเลยนะกองที่สามเนี่ยสายมูเตลูอยู่แล้วนะคะ พิจิกอ่ามีนกรกฎหรือว่าแบบทุกราศีแหละที่เป็นสายมูอยู่แล้ว สายเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ นั่งสมาธิ บางทีคุณอาจจะไม่ต้องการได้อะไรแล้ว แต่อยากได้ความสงบนะคะ เป็นเทียนค่ะ เป็นการจุดเทียน การจุดโคมไฟ การแบบทำเหมือนสปา เปิดเพลงบรรเลงนะคะ การพัฒนาจักระของคุณจะดีมาก หรือการใช้โทนสีม่วง โทนสีเขียว เป็นเครื่องแต่งกายหรือที่ประดับห้องก็จะสวยมาก เป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว หรือโบสถ์หรือวัด หรือสถาน